สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของอดีตดาวเตะแมนยูที่หลายๆคนเนี่ยต้องคุ้นหูคุ้นตากันแน่นอนนะครับในยุคที่แมนยูเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ ตัวของเขาเองก็เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญเหมือนกัน ตัวของเขาก็คือปาทริส เอฟรานั่นเองนะครับผมเอฟราเองเนี่ยก็เป็นตำนานแบ็คของแมนยูถูกไหมถือได้ว่าเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับทั้งในสโมสรแล้วก็ในทีมชาติ ตัวของเขาเนี่ยเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จมากมาย แต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าจริงๆแล้วนะครับเอฟราเนี่ยจะมีความหลังที่ไม่ค่อยจะดีนะกับทีมชาติฝรั่งเศส และเขาก็ได้บอกเลยนะครับผมในบทสัมภาษณ์เนี่ยว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะไม่เลือกเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศส และขอไปเล่นให้ทีมชาติที่เป็นต้นกำเนิดจริงๆของเขาอย่างเซเนกัลซะดีกว่านะครับผมไม่น่ามาเล่นให้ฝรั่งเศสเลย เป็นการตัดสินใจที่เสียใจเป็นอย่างมากทำไมเอฟราถึงคิดแบบนั้นทำไมเอฟราถึงแค้นฝรั่งเศสขนาดนั้น เรื่องนี้เองเนี่ยเราจะเล่าให้ฟังกันตั้งแต่ต้นตอเลยนะครับว่าทำไมถึงมีนักเตะแอฟริกาเนี่ยมาอยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสได้เยอะ จริงๆแล้วในชุดที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับมีนักเตะที่มีชาติกำเนิดรากเหง้าจริงๆมาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยประกอบในทีมมาถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเยอะมากๆนะครับผมสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองฝรั่งเศสนั้นได้มีนโยบายในการนำเข้าแรงงานมาจากประเทศที่เป็นอาณานิคมของตนนั่นก็คือประเทศในแอฟริกาเนี่ยจำนวนมากนะครับผมเอามาในประเทศฝรั่งเศสเพราะอะไรครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยประสบปัญหาในการขาดแคลนแรงงานเป็นอย่างมากนะครับผมทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับผมย้ายมาอพยพกันมาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วพอมีลูกมีหลานเนี่ยลูกหลานที่เติบโตขึ้นมาในฝรั่งเศสก็ได้สัญชาติฝรั่งเศสไปด้วยนั่นเองตัวของเอฟราเองเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะเกิดในกรุงดากาแต่ก็มาเติบโตในฝรั่งเศสทำให้สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสแต่เขาก็ได้บอกว่าในยามที่เราชนะในยามที่คุณเล่นได้ดีเนี่ยเราได้ฉลองร่วมกับพวกเขาในฐานะของคนฝรั่งเศสแต่ในยามที่เราแพ้ในยามที่เราแย่เนี่ยเราถูกแยกออกมากลายเป็นคนเซเนกัลไม่ได้ถูกนับเป็นคนฝรั่งเศสด้วยเลยตัวของเขาต้องการจะบอกให้คนหนุ่มสาวได้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องเลือกให้กับทีมชาติใหญ่ๆแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในการที่เราจะเล่นกับทีมชาติที่เป็นบ้านเกิดที่แท้จริงของเราเองถือได้ว่าเป็นคำประกาศที่ทำให้วัยรุ่นชาวแอฟริกาหลายคนเนี่ยที่อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไหนเนี่ยนะครับอาจจะคิดได้ขึ้นมาเลยก็เป็นได้นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นแค่ความเห็นของเอฟล่าเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าทีมชาติฝรั่งเศสไม่ดีนะครับผมการปฏิบัติที่ไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้ว มันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละนะครับมันไม่ได้แบบมีที่ไหนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกตราบเท่าที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ครับผมมนุษย์มันก็มีความอิจฉาริษยารักโลภโกรธหลงมีความอยากให้ตัวเองดีตัวเองเด่นกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะครับก็ถือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะสิ่งที่เราทำได้คงต้องทำใจแล้วก็เลือกอยู่ในที่ที่มันเป็นที่ของเราคงจะเป็นช้อยตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เรามาพูดถึงเรื่องราวที่ตำนานแมนยูได้ออกมาพูดละกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับการที่เขาเนี่ยเลือกเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสแทนที่จะเลือกเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลนั่นเองครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ